ต้องตัดบ่เนี่ย ต้องตัดสิ โอ้ เกือบละบอ อ่ะ เอายังไง เอายังไง ยังไง ยังไง เช็คก่อนนะ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ชื่นชอบแล้วก็รักในการถ่ายภาพนะครับ ผมวิทย์ สุวิทย์ SILAON นะครับ จากช่อง SILAON Official นะครับ EP นี้เป็นการเช็คไฟล์ภาพนะฮะ พอดีเรามีโอกาสได้ไปลองไฟล์ภาพสองตัวนะครับ เป็นของค่าย Nikon นะครับ มี Z6 Mark 3 นะครับ แล้วก็ ZF นะครับ ของ Nikon นะฮะ บวกกับเลนส์ Z6 Mark 3 นี่ติดกันกับ 85 1.2 นะครับ แล้วก็ ZF นี่ติดกันกับ 50 1.2 นะครับ เลนส์เทพๆทั้งนั้นเลย มาดูไฟล์ภาพกันนะครับ แล้วก็มาพูดถึงความรู้สึกหลังถ่ายมาวันนี้นะฮะ สดๆร้อนๆเลย โอเค ไปกันที่หน้าจอกันเลยครับ มากันที่หน้าจอนะฮะ นี่มันมี Z6 Mark 3 นะครับ แล้วก็ ZF แล้วก็ Sony A7C นะครับ เดี๋ยวขอย้ายกล้องตัวนี้นะ มันจะได้ดูแบบเหมือนเราคุยกันหน่อย จังเดี๋ยวละเอา โอเค มันต้องอยู่อย่างนี้ อัดไปนี่ อ่ะ โอเค อัดแล้ว เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดู Z6 2 เลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวใส่ละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย กับตรงกลางพอดีเนาะ นี่ฮะ Z6 Mark 3 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของ Nikon นะฮะ อันนี้เป็นกล้องของพี่ต้นนะครับ เราได้มีโอกาสไปถ่ายรูปเล่น แกเพิ่งซื้อมานะครับ แล้วก็เอามาเทสด้วยนะฮะ ถ่ายที่นี่นะครับ ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะฮะ มันก็จะเป็นสปีดเราใช้อยู่ที่ 1:250 นะครับ f 1.2 นะครับ ISO อยู่ที่ 200 นะครับ ติดเลนส์ 85 1.2 S นะครับ ความรู้สึกในการถ่าย ผมว่ามันโฟกัสแม่งเร็วมาก อันนี้ต้องยอมเลยฮะ โฟกัสเร็วมาก เร็วไม่พอแม่นอีกต่างหากนะฮะ เปิด f 1.2 ทุกใบนะฮะ ไม่มีใบไหนที่พลาดเลยนะ คือแบบ กดเข้ากดเข้าเลยฮะ แต่ ข้อเสียก็มีอยู่นะฮะ ข้อเสียก็คือมันแพงนั่นแหละ <laughs> ข้อเสียคือมันแพง นะครับ ส่วนข้อดีก็คือโฟกัสเร็วมากนะฮะ เราต้องยอมรับเขานะครับ เพราะว่าเขาอัพเฟิร์มแวร์มาใหม่ แล้วก็มันเป็นตัวใหม่ด้วยนะ Nikon Z6 Mark 3 นะครับ ดี มันก็ประกอบกันกับเลนส์ของไลน์ Nikon ด้วยแล้วกันนะฮะ เป็นไลน์ Nikon เป็น 1.2S ด้วย มันก็ กันสั่นอีกต่างหากนะฮะ สวยมาก แบบคมกริบเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูถ่าย2คน โอเคเดี๋ยวนะ นี่ฮะ ถ่าย2คน โฟกัสไม่รู้ว่าโฟกัสคนไหนนะ แต่แบบเข้า อ่ะ ขยายให้ดู เดี๋ยวผมลอง ขยายแบบ 50 หรือเปล่า โอเค 50 66 โอเค นี่คือ 66 นะครับ ขยายให้เพื่อนๆดูเลย นี่ เห็นยันเส้นผมนะครับเปิด f1 1.2 เลยนะ ฟึบ นี่คือครึ่งตัวนะครับ 2 คน เข้า คนที่2อาจจะหลุดนิดนึงนะฮะ เพราะว่าระนาบมันไม่ได้ตรงกันเท่าไหร่ นะฮะ นะ นี่ เข้า1คน อย่าลืมนะว่ามันเป็น f 1.2 นะฮะ แต่ถ้าดูแบบกว้างๆอย่างนี้ก็โอเคอะได้เลย ถ่าย2คนแบบ เข้าแบบไม่น่าเกลียดอะ สวย ดี โฟกัสเร็วนะครับ แล้วก็ ตัวเมนูเวลาเราถ่ายตั้งอย่างเงี้ยเมนูมันขึ้นมาตรงแบบแนวตั้งให้เราด้วย ดี สวยแต่นั่นแหละครับ โบเก้สวยด้วยนะ เป็นรูปบัตร โอเค เอาฮะ ทีนี้มาดู ของ ZF กันบ้างฮะ ฟึบ โอเค ZF มาแล้ว ไป นี่เลยฮะ ZF นะครับ ติดกันกับเลนส์ 50 1.2S นะครับ ISO อยู่ 100 นะครับ ถ่าย f 1.2 ตลอดช่วงนะครับ นี่ถ่ายเต็มตัวนะฮะ วูบเข้าให้ คือแบบคมมาก สวยฮะ ถ่ายง่าย แต่ ZF มีข้อเสียตรงหนึ่งก็คือ เราจับ มันไม่ค่อยเต็มมือเท่าไหร่นะครับ ข้อดีก็คือมันหล่อนะครับ แล้วก็ ถ้าจะเอาเรื่อง balance ผมว่ามันต้องใช้เลนส์ตัวแบบเบาๆอ่ะ แต่นี่มันเป็นเลนส์50 50 1.2 ตัวเลนส์มันหนักนะครับ มันทิ้งน้ำหนักไปข้างล่าง เยอะเกินไปนะฮะ เวลาเราถ่ายเราต้องใช้2มือประคอง มือหนึ่งประคองเลนส์อีกมือหนึ่งจับคุมกล้องนะครับ ถ้าใครเป็นคนตัวใหญ่ก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่า มันมีที่จับนิดนึง มันมีที่จับน้อยเดียวเองนะครับ แล้วก็ การโฟกัสภาพเร็วนะครับ คม ไม่ต้องสืบนะครับ สวยงาม ตัว body หล่อด้วยนะครับ นี่ สามารถพลิกหน้าจอถ่ายได้สบายๆ หลัก การใช้งานคล้ายๆกันกับZ6 Mark 3 เลยนะครับ สูสีกันเลย นะครับ แต่นั่นแหละครับเรื่อง body นะครับ เพราะว่า ZF อ่ะมันเป็น body มันเล็กใช่ไหมล่ะ ตัวมันเบานะครับ แต่ถ้าเราเอาไปติดกันกับเลนส์ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันหนักนะครับ มันหนักหน้า ถือไปนานๆมันจะปวดข้อนะครับ แต่ถ้าใครแบบสายถ่ายสาว ถ่ายเล่นอย่างเงี้ยโอเคได้ ZF สวย นะครับโฟกัสอย่างดี ไฟหลังกล้องอย่างโหดนะครับ ดูหลังกล้องหลังกล้องสวยมากแบบ มองหลังกล้องก็คือสวยอะสวยแบบสวยเลยอะ <laughs> ขนาดหลังกล้องยังสวยอะดูสินี่นะฮะอันนี้ผมใช้ preset ของผมนะครับ เอามาแต่งเป็น preset ไปนะครับ โฟกัสเร็วมากนะฮะไม่มีคำว่าแบบโฟกัสไม่ทันนะครับ ถ้าแบบในสภาพแสงที่แบบ สภาพแสงมันโอเคนะ เขาเรียกอะไรล่ะ ถ้าแสงแบบแสงมันพอๆไม่ใช่แบบว่าค่ำๆอย่างเงี้ย ถ้าถ่ายรับปริญญานี่โอ้โหบอกเลยตัวเดียวจบง่ายๆฮะ ยิ่งติดกับ50นี่ถือถ่ายได้ทั้งงาน50แต่มันก็จะปวดข้อนะถ้าเราติดกันกับ ZF นะ แต่นั่นแหละครับ ZF มันหล่อนะฮะ ใครสายหล่อไป ZF นะครับ สายถ่ายงานสะดวกรวดเร็วไปZ6 Mark 3 ดีนะครับ อ่ะมา เรามาดูของ Sony บ้างนะครับ Sony ผมติด Sony ไปติดกันกับเลนส์50 1.4 นะครับที่เราใช้ประจำนั่นแหละนะครับ มาดูกันฟึ่ม นี่คือ Sony นะครับ เข้าไหม เนี่ย เข้าอยู่ <laughs> อย่าให้เสียหน้า อย่าให้เสียหน้า โอเค เข้านะครับ อันนี้เป็น Sony A7C นะครับ บวกกันกับเลนส์ 50 ของ Sigma นะครับ 1.4 Art นะ อ้าว ทำไมข้อมูลมันขึ้นแบบนี้ แสดงว่าผมยังไม่ได้ตั้งค่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ก็นี่ไง เป็น Sigma ละ ไม่เอียง อ๋อ โอเค ขึ้นละ 50 นะครับ 1.4 โอเค มีเหลื่อมๆม่วงนิดนึงนะครับ เหมือนผมจะ Export ไปแล้วด้วยมั้งเนี่ย มันจะมีปัญหาเหลื่อมม่วงนะครับ สำหรับเลนส์ Sigma นะ นี่ แต่เราก็เอามาแก้ในโปรแกรมเอานะครับ ก็ยังได้อยู่ อันนี้เป็นกล้องผมนะครับ กล้องส่วนตัว อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมใช้ บัตรลบออกนะครับ บัตร AI ลบออกเลยง่ายๆ นี่ อันนี้ถ่ายแบบยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ่าย mirrorless มันถ่ายงานง่ายนะครับ มันถ่ายแบบว่าไม่ต้องเอามาส่องสายตานะครับ แต่ถ้าเป็นพวก DSLR เราต้องส่องสายตานะครับ มันก็จะทำงานลำบากนิดนึงนะครับ นี่โฟกัสไม่เข้า Sony ก็ ที่แบบว่าโฟกัสแม่นๆนี่ถ้าแบบเอามาสู้กันกับ ของ Nikon นี่ผมว่า Nikon ตัวใหม่มันน่าจะแจ่มกว่านะฮะ แต่ Sony A7C Mark II ก็ได้ยินข่าวว่ามีโฟกัสแบบ AI นะครับ เข้ามาช่วย ไอ้เราก็ไม่รู้นะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินซื้อขนาดนั้นนะครับ เราใช้เท่าที่มีนะครับ มีตัวไหนใช้ตัวนั้นนะฮะ ตอนนี้ เจ็บๆตัวอยู่นะครับ ตอนนี้มีกล้องเยอะแล้วนะครับ เราก็เลยไปลงทุนกับชุดแทนนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ทำร้านเวดดิ้งอยู่นะครับ ผมก็เลยไปลงชุด พวกกล้องก็ใช้ตัวที่เรามีไปก่อนนะครับ เพราะว่า เรามีกล้องทั้งหมด 3 ตัวนะครับ มี D5 นะครับ แล้วก็มี D4 มี Sony A7C อีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะซื้อมาอีกทำไมนะครับ แต่ในใจก็อยากจะไป mirrorless นั่นแหละนะฮะ เวลามันถ่ายงานมันถ่ายง่ายนะครับ มันถ่ายเร็วนะครับ ควบคุมง่ายควบคุมเร็วนะครับ แต่ การย้ายอุปกรณ์ การย้ายอะไรอีกทีหนึ่งนี่มันเจ็บตัว เราก็เลยโอเค ก็ใช้เท่าที่มีไปก่อน แต่ทำไมผมมีความรู้สึกว่าแบบไฟล์ Z มันสวยจังวะ เนี่ย บ่น่าไปจับกล้องเขาเลย <laughs> เหมือนป้ายยาตัวเองอ่ะ แบบ เนี่ยมันเป็นการป้ายยาตัวเอง ฟึบ โอเค ไอตัวนี้ผมใช้ white balance เป็น auto นะฮะ แล้วก็ผมมาแก้ไขทีหลังเอานะครับ ใครใช้ตัวไหนอยู่นะฮะ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะ ใช้ mirrorless หรือว่าแบบยังใช้ DSLR อยู่นะครับ พูดคุยกันได้ เอาไฟล์มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ไฟล์นี่ก็คือหลังกล้องนะครับ อันนี้ก็คือไฟล์ RAW เอาไฟล์ RAW หลังกล้อง อันนี้เรามาแต่ง ผ่าน LR นะครับ แก้ไขอีกหน่อย สีเขียวคือส่งสดแท้ หมุนหา ไอ้ ตามที่เราชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็แต่งแบบนั้น เหนื่อยไหม ฝ่าพูดบ่ โอเค กำลังดี คุมเลย มับก็ให้ เซน เรียบร้อย นี่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับมาพูดคุย ดูไฟล์ภาพ หลัง ถ่าย รูปมานะครับ เดี๋ยวเปิดเปรียบเทียบได้ไหม เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ มาเราจะขอแบบเปิดเปรียบเทียบดูหน่อย ปึ๊บ มาทั้งหมดเลย อ่ะ ผมจะเอารูปนี้นะครับ เป็นของ Sony Nikon ขอดู Nikon ได้ละ มุบ อันนี้เป็น Z6 โอเค มาดู ZF สิ CF ZF ถือ ZF แล้วถือละ เดี๋ยวนะ ให้ดูรูปไหนดี เอาเป็นรูปนี้แล้วกัน นี่ อันนี้ ZF นะครับ อันนี้ Z6 Mark 3 อันนี้ Sony A7C เพื่อนๆชอบตัวไหน <laughs> <laughs> เย้ ก็คือแบบเราเป็นสายนิคอนเนาะเรามา ผมว่า skin แบบมันสวยนะ หรือว่าเป็นที่เลนส์ด้วยวะ เพราะว่ามันเป็นเลนส์ S ด้วยอะแล้วก็ 1.2 ด้วย อันนี้มันเป็น 50 1.4 ไง อันนี้มันเป็น 50 1.2 การละลายมันก็สวยแล้วแบบ นี่เพื่อนๆเห็นแบบ มันสวยมากเลยอะ นั่นแหละครับ มันก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ด้วย คุณภาพของชิ้นเลนส์ด้วย ใครชอบแบบไหนก็ไปจัดแบบนั้นครับ เอาล่ะ คงไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ใครมีเงินตัวไหนถึงตัวไหนก็จัดเลยฮะ เราใช้ตามงบครับผม เอาล่ะ EP นี้คงไม่ได้มา spoil อะไรมากมายนะครับ ก็เอามาไฟล์ภาพเบื้องหลังที่เราไปจัดถ่ายรูปเล่นกันมาวันนี้นะฮะ ขอบคุณกล้องนะครับ Z6 Mark 3 จากพี่ต้นนะครับ ที่ให้เราได้ลอง test นะครับ แล้วก็ขอบคุณกล้อง Nikon ZF นะครับ ของจันแบงค์นะครับ ที่ให้ได้ลอง test ถ่ายดู แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูนะฮะ มีสงสัยอะไร อยากจะคอมเมนต์อะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ มีความคิดเห็นอะไร มีข้ออะไรอยากติชม พิมพ์มาได้เลยฮะ ผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะฮะ แล้วก็จะพยายามตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยละกันสำหรับ EP นี้คงต้องลาไปแล้ว1 ทุ่ม 23 24 ต้องไปออกกำลังกายก่อน เพราะว่าเราใช้กล้อง D5 กับ D4 กล้องเรามันหนัก เจอกันใหม่ EP ต่อไป EP นี้ลาไปละสวัสดีครับ ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพครับ บ๊ายบาย